กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายทองศรีค่ะ คุณยายทองศรี เพิ่นฝันว่าหลานเอาเนื้อมาให้ค่ะ สี่ตอนเนาะค่ะ เอาใส่มือให้คุณยายสอง เอาไปเมี้ยนไว้สองค่ะ เอามาให้คุณยายค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายทองศรี เพิ่นสิให้โชคให้ลาภแนวใดก็ไปฟังเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของเพิ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณยายทองศรี
สวัสดีค่ะจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมก็หลังจากห่างหายคุณยายไป3งวดเนาะคุณยายเนาะ
เออ
ก็ได้ยินว่าคุณยายฝันค่ะงวดนี้เรื่องราวความฝันของคุณยายทองศรีนี่เพิ่นสิฝันจั่งใดก็ให้คุณยายเว้าให้ฟังเนาะเป็นจั่งใดคุณยายรอบนี้ฝันว่าจั่งใด
โอ้ยจักว่าจั่งใดเนาะฝันว่าเขาเอาเนื้อมาให้เว้ย
อืม
ฝันว่าหลานเอาเนื้อมาให้สามแท่ง มันเป็นแท่งจั่งซี้ สี่อัน เอามาให้สี่อันบาดแม่ว่าฮู้กูว่ากูบ่กินเนื้อยังเอาเนื้อมาให้กูอยู่ เอาสั่งเอาไว้ตู้เย็นนี่เด้อสองอันสองอันนี่ให้ย่าเอาย่าเอาบ่กินก็เอาเพิ่นว่าเอา
อืม ค่ะ
กูบ่กินก็สิเอาจั่งใดเอาเอาไว้เอาไว้ว่ามันเอามายัดใส่ตู้ไว้
ง่วง ไม่นอนนี่
จักสิว่าจั่งใด
ปากกาไม่จี
เพิ่นสองแท่งนี่เพิ่นเอาใส่มือให้แม่นบ่คุณยาย
เจ้าฝัน เออเอาใส่มือให้แม่สองอันอันสองอันนึงเอาไปใส่ตู้ไว้
อ๋อ
แต่ว่าไปเปิดตู้กับแม่ก็เอาไปไว้ตู้คือเก่าเอาออกจากมือแม่ไปใส่ตู้ยัดใส่ตู้คือเก่า
อืม ค่ะ
เรียงกันอยู่สี่อันแต่ว่างามงาม
เนื้อนี่เนื้อหยังคุณยาย
เนื้องัวอยู่แต่ว่าหั้นงามงาม
เป็นเนื้อเนาะ
แม่ก็
มัน
ค่ะ
บอกไปเป็นกิน
เฮ็ดเป็น เอาไว้ได้ปิ้งอยู่แล้วเว้าแล้วจั่งสิปิ้ง
อื
ค่ะ
มค่ะ <chuckles> หลานน้อยเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ <chuckles>
อืม
คุณยายเพิ่นฝันครับ บาดนี้เอาใส่ตู้เย็นแล้วไปจั่งใดต่อล่ะคุณแม่
เอาแม่ก็ปิดไว้ก็บ่ทันได้เฮ็ดจั่งใดก็ว่าจะดังไฟดังไฟอยู่บ่ทันได้เฮ็ดอยู่
อืม ค่ะ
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 ก็ว่าจะสิเฮ็ดอยู่
อื
ไปสรุปเลยเจ้าของหูเมียขึ้นมาก็สรุปว่า
ม
โอ้ กูได้อยู่ตัวอันเงินนี่กูได้อยู่แต่ว่ากูบ่ได้เบิดเทิงอันสี่อันกูได้สองอัน
ให้สอง
ค่ะ
ก็สรุปเจ้าของ
อัน ค่ะ
บ่ธรรมดาแม่คันแม่นอันฝันว่าจั่งซี้ฝันว่าได้เนื้อน่ะแม่ได้เงินน่ะนะ
อืม ค่ะ
เป็นได้เงินคันแม่นซื้อเลขก็แม่ก็ถูกจั่งซี้นะ
อืม
ค่ะ
เว้า
บัดนี้ความฝันนี่ถ้าให้คุณยายตีตัวเลขนี่คุณยายสิตีตัวใดคะ
แม่ก็ว่า44ว่า
44
44 โอ้44
อืม คิดในใจก็ว่า44
40เตียว
คุณยายฝันเห็นเนื้อก็มาตีใส่44เนาะ
เออก็เท่านั้นล่ะ
ค่ะ หางเดียวเลยบ่คุณแม่
อืม
โอ้เน้นๆเลย
ก็จักเน้นจักหยังหั้นคิดในใจก็ว่าแต่ว่ามันอันมันก็เป็นสี่อยู่นะ
โอ้ค่ะๆๆ
อืม
คันซั้นก็เอาคันสิเอาไว้ใส่42 44จั่งซี้นะ
42
42
42มันก็สิเป็นได้ไอ้พอสิว่าซั่นเนาะ
มันได้สองแท่งเนาะ
เออสอง
ค่ะ
ค่ะ
แท่ง
เป็น 42ก็ได้
มันเป็น 44ก็ได้
หรือ 442 ก็ได้ 3 ตัว
ห่วย เพิ่นเว้าคือว่าแม่ไปเอาเลขนั่นเขาให้44มันมาออก42เลย
โอ้
อืม ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่นั่นก็ไปเอาอยู่อันนั้นตัวอยู่หนองอัน
แต่ว่าสองอันเพิ่นใส่มือให้เนาะคุณยายเนาะ
เออสองอันใส่มือให้แม่สองอันหนึ่งนั่นเอาไปใส่ตู้ไว้
ค่ะ
ค่ะก็ให้กัน
อืมค่ะ
25ไว้นำแหน่เนาะค่ะเนาะ
แล้วแต่สิเอา
24 25
อืม
เพราะว่าเพิ่นได้เอาใส่มือให้
544หั้นติหาก็ดี
อืม
544
544 542
ค่ะ
544 542
หา 44 542เพราะว่ามือก็หาเนาะ
อืม แม่น
อืม
เพิ่นเอาใส่ให้
ค่ะ
ก็จั่งซั้นแหล้วมันจั่ง
อืมเพิ่นเอาใส่มือให้วางใส่มือให้
เท่านั้นล่ะ
เพิ่น
มันคือเอาให้ลูกน้อยแท้
บ่น้อยดอก
ค่ะ
มันเบิด
เพิ่นเอาเนื้อให้แล้ว
ไปเจ้าลงกิน
เพิ่นเอาใส่ในตู้แล้ว
มันใหญ่มาอีกจะเอามาอีก
เพิ่นย่างไปไสคุณยาย
มันก็เออย่างออกมา
เกิดมาอยู่บ่เท่าเหรอ
แม่โอ้ยโซนถึงมื้อเช้าโคศอก
เออมันสิอยู่หันได้เด้
ค่ะ
บ่แม่นโคศอกเอาขึ้นไปเถอะ
เบิ่งกระตาเจ้าเด้
เพิ่นย่างออกไปทางไหนเกาะคุณยาย
ก็ย่างออกมาพี่ล่ะเอาให้แล้วมันก็ย่างกวนแม่ย่างวนแม่หยังมันก็ย่างออกมา
ค่ะ
อืม
ว่ามันบักอันนี้เอาไปให้บักอยู่นำนี่ได้
อ๋อ
หลาน
หลานน่ะบักพันน่ะ
บาลาน
ค่ะ
อืม
เอ้าบ่กินก็ไว้ขัวบ่กินก็ไว้ขัวมันว่า
ค่ะ
อืม
เอ้าสองอันสองอันนี้เอาไว้มันว่าเอาไปใส่ตู้ไว้
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็เว้ากับมันนั่นล่ะ
ค่ะ แต่ว่าเท่าที่คุณยายเคยฝันมาถ้าฝันว่าได้เนื้อนี่สิมีโชคสิได้เงิน
อืม
ถ้าแม่นซื้อเลขก็สิถูก
เออ คันซื้อเลขแม่ก็ถูก
อืม
ค่ะแต่ก็ถือว่าเป็นฝันที่ดีเนาะคุณยายเนาะ
เออคันได้เนื้อน่ะแม่นบัดใดก็แม่นอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ดอก
อืม
คุณยายเคยฝันได้เนื้อบ่ค่ะ
ฝันอยู่
เคยฝัน
อืม ฝันจั่งหยังก็ฝันว่าเอาเนื้อมาปั่นกันกับพ่อหลุย
อืม
ปั่นกันกับพ่อหลุยก็ได้เลขก็ได้เนาะ
อืม
ตัวใหญ่เพิ่นว่า32ว่าซื้อให้ข้อยนำเถอะเอาเงินมาให้แม่ไปซื้อไปซื้อก็ถูกได้ผู้ละ10บาท
ค่ะ
คันฝันว่าได้เนื้อนั่นได้อยู่
อื
ว่าเข้าอยู่
ม ค่ะ
อืม
คันคือซุเที่ยเดะคันบ่ว่าเฒ่าแล้วเรื่องนี้
ค่ะ
ค่ะ
มางวดนี้ก็มาฝันเห็นเนื้ออีกเนาะค่ะเนาะ
เออโดนแล้วเราก็มาฝันเห็น
อืม ค่ะ
ค่ะ
เราก็มาฝันว่าได้เนื้อนี่
อื
ค่ะ
ม ค่ะ คันฝันว่าได้ซี้นได้ไขได้เนื้อได้หนังนี่หมานล่ะเนาะคุณแม่เนาะ
อืม หมานแต่ว่าโชคของแม่นี่
ค่ะ ค่ะ
คันไปเว้าคันไปฝันเรื่องขี้นี่เอ้ยอย่าไปเว้าเจ้าของนี่ตื่นมาเสียซ้ำ
อืม
โอ
เสียแต่เด็ก
ค่ะ
้ ค่ะ
ค่ะ
เป็นจั่งซั้น
อืม
ค่ะ
แต่ว่ามาเอา
เพิ่นว่า
ความฝันกับคุณยายก็บ่เคยว่าเราสิฝันเห็นเนื้อเนาะ
ค่ะ
แม่น
ยังว่าบ่ฝันโดนแล้วฝันแต่กับพ่อหลุย
ค่ะ ค่ะ
ฝันแล้วก็เขากันไปซื้อเอาซื้อข้อยนำเพิ่นว่า
อืม
ออกไปเอา10บาท
544 นี่ก็เป็นตัวเลขที่งามเนาะคุณแม่เนาะ
จักแหล้วเนาะ
ค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะ
ค่ะ
โคน
ก็ซั้นตั่ว แม่ก็บ่จักเนาะ จักสิตัวใดก็ได้
ค่ะ
ค่ะก็ฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปตัดเล่นหมุนเล่นเอาเนาะค่ะเนาะ
เออ เออตั่วก็หมุนเบิ่งเอา
ค่ะความฝันของคุณยายก็มีเพียงเท่านี้แม่นบ่คะ
แม่น มีเท่านั้นล่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณยายทองศรีหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันให้กับท่านผู้ชมของเราก็ขอให้ท่านผู้ชมของเรากับคุณยายนี่โชคโชคหมานหมานร่วมกันค่ะขอบคุณ
อืม อืมสาธุ
ค่ะ
ค่
ค่
ขอบคุณ
ะ
ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
มาสรุปตัวเลขของ ยายทองศรีเนาะค่ะ คุณยายทองศรี เลขของเพิ่น544 542 4225ค่ะ44เลขของคุณยายทองศรีเนาะค่ะ คุณยายทองศรีเพิ่นฝันว่า หลานเอาซี้นมาให้ค่ะ เอาเนื้อแห้งเนาะค่ะ เอาเนื้อแห้งมาให้สี่ชิ้นค่ะ แต่ว่าหลานเอาไปเมียนไว้ให้สองค่ะ ให้คุณยายเอาสองเพิ่นให้เอามือ มาหับเอาเนาะค่ะ คุณยายก็เลยตีเป็นตัวเลขมือห้า เนื้อสี่ชิ้น แบ่งออกเป็นสองส่วนเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยแปลเป็น544 542 422544ค่ะเลขของคุณยายทองศรีเนาะค่ะ วันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โศกๆหมานๆลำลำรวยๆเฮ่งๆปังๆกับตัวเลขของ คุณยายทองศรีเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ